สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Best Living Chiangmai ค่ะ และวันนี้นะคะชีก็มาอยู่ที่บ้านโครงการวิลล่า 888 นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหนองผึ้งนะคะอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะก็สามารถเดินทางไปหาพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Big C นะคะ ห้างพอเมนาด้าห้างเซ็นทรัลเฟสนะคะก็คืออยู่ใกล้ๆละแวกนี้เลย และก็ยังอยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ ABS นะคะ และก็โรงเรียน Unity Concord ค่ะ และด้านหลังของชีนะคะ ก็จะเป็นตัวบ้านหลังนี้นะคะ ที่วันนี้เราจะมารีวิวกันนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ตัวบ้านที่นี่นะคะ เป็นบ้านสไตล์ Modern Contemporary นะคะ บ้านหลังใหญ่มาก ที่ดินนะคะของเขานะคะอยู่ที่ 1 ไร่ 1 งาน แล้วก็ 43.8 ตารางวาค่ะ คือใหญ่มากๆเลยนะคะ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นคฤหาสน์เลยทีเดียวก็ว่าได้ค่ะ และในตัวบ้านของเขานะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ 1,000 ตารางเมตรค่ะ มีอยู่ด้วยกันนะคะ 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบ้านที่อยู่ด้านหลังชีกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวิวหน้าตัวบ้านกันก่อนนะคะ ตัวบ้านเนี่ยหันหน้าไปทางประมาณว่าทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ และก็ทางด้านนี้ค่ะของท่านผู้ชมนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเห็นเป็นภูเขานะคะ วิวดอยสุเทพนะคะ ก็คือแบบออกมาหน้าบ้านก็จะเห็นวิวภูเขาอย่างนี้เลยนะคะ สวยมาก และพื้นที่ทางด้านหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นสวนหย่อมที่กว้างมากๆ ไม่เรียกสวนหย่อมละเป็นสนามหญ้าเลยดีกว่านะคะ กว้างมากเลยค่ะ และต้นไม้พวกนี้นะคะเขาปลูกให้แล้วนะคะ เป็นไม้ยืนต้นค่ะ และถามว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีสระว่ายน้ำหรือเปล่า มีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยจะอยู่ภายในตัวบ้านนะคะ อยู่ด้านข้างๆบ้านค่ะ และพื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถของบ้านนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าจอดนะคะก็ได้2คันเนาะ แต่ถ้าจอดซ้อนคันก็จะได้ถึง4คันค่ะ โอเค โถงลานจอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโถงสูงนะคะ สูงมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ แถมบ้านหลังนี้ก็ยังมีกล้องวงจรปิดให้ด้วยนะคะ รอบตัวบ้านเลยค่ะ จุดเด่นของบ้านนะคะก็คือ built-in นะคะ ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็เขาอาจจะประดับตกแต่งนะคะ ด้วยไม้ประดู่แดงซึ่งหายากมากๆ และไม้แต่ละชิ้นนะคะ เป็นไม้แผ่นใหญ่มากๆเลยค่ะอ๋อราคานะคะ เรายังไม่ได้แจ้งท่านผู้ชมทราบเนาะราคาอยู่ที่ 53 ล้านบาทค่ะ ประตูทางเข้านะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประตูไม้นะคะ ประดับด้วยกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีประตู digital door lock อยู่ตรงนี้ค่ะ สามารถใช้ทั้งรหัสแล้วก็คีย์การ์ดได้นะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะ เราเปิดประตูไว้นะคะ คือด้านหลังบ้านนะคะ เปิดให้มันแบบว่าทะลุกัน ตอนนี้ลม flow เข้ามาจากหลังบ้านออกมาตรงนี้แบบชัดมากเลย เข้ามาจากหน้าบ้านแล้วนะคะ ทางด้านซ้ายมือค่ะจะมี1ห้องนอนนะคะ ห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก เราอาจจะทำไว้เป็นห้องนอนแม่บ้านนะคะ หรือว่าเป็นห้องนอนสำหรับแขกก็ได้นะคะ ก็เขาก็จะใส่เตียงไว้ให้นะคะ เป็นเตียง 3.5 ฟุตค่ะ 1 ตัว 1 หลังนะคะ แล้วก็มีตู้ให้อีก 1 ตัวค่ะ แล้ว ทางด้านข้างห้องตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกันเลยก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้นะคะ ก็ด้านในเขาก็จะให้ฝักบัวมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ สุขภัณฑ์ก็จะเป็น American Standard ค่ะ โถชักโครกนะคะ ทุกตัวเลยก็จะเป็นบานแบบ soft close นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาชมในโซนถัดไปกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถงทางเดินค่ะ ที่พาไปยังห้องอาหารนะคะ ห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวค่ะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของชีนะคะ ก็จะเป็นทางเดินนะคะ ไปสู่ห้องนอนนะคะอีก2ห้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันก่อนนะคะ ห้องครัวจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทย ก็เคาน์เตอร์นะคะเขาบิวมาให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะสองฝั่งเลย แล้วก็มีที่เก็บของนะคะนี่ค่ะ ก็มีที่เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นเตาไฟฟ้านะคะ ของใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีฮูดดูดควันอยู่ตรงนี้ค่ะอีกโซนหนึ่งนะคะที่อยู่ติดกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวฝรั่งนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีประตูนะคะ ปิดกั้นไว้เป็นประตูกระจกนะคะ บานเฟียมค่ะ สวยมากแบบคลาสสิกเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะโซนครัวตรงนี้ก็จะมี island ตรงกลางนะคะ ใหญ่มากสามารถเอาไว้เตรียมของนะคะ เอาไว้ก่อนทำอาหารค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ตรงนี้เขาทำเต็มพื้นที่เหมือนกันเลยนะคะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ให้มานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะเตานะคะ เตาไฟฟ้าไมโครเวฟนะคะ ตู้เย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ใกล้กันกับห้องครัวนะคะ คือเวลาสมมติว่าแขกอยากจะใช้ห้องน้ำก็สามารถมาใช้ห้องนี้นะคะ ซึ่งมันจะใกล้กว่าห้องที่อยู่ติดกับห้องนอนเล็กเมื่อกี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ เขาทำไว้ด้านนอกห้องน้ำแล้วก็ด้านในก็จะอาบน้ำไม่ได้ก็จะมีแค่โถสุขภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวมาชมโซนบริเวณทานอาหารกันนะคะ โต๊ะทานอาหารค่ะจะวางอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งเขาให้มานะคะเป็นโต๊ะขนาดใหญ่มาก นั่งได้ประมาณ 12 ที่เลยนะคะ แล้วก็มีความโบราณแล้วก็แบบดูแอนทีคมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะโต๊ะนี้ และที่สำคัญนะคะผ้าม่านนะคะเขาแถมให้ทั้งหลังเลยนะคะม่าน2ชั้นค่ะ จากห้องอาหารตรงนี้นะคะก็สามารถเดินออกไปนะคะยังตรงโซนสระว่ายน้ำตรงนี้ได้นะคะ ประตูบานเลื่อนตรงนี้นะคะมันเป็น จริงๆเป็นประตูกระจกนะคะเป็นแบบบานเฟี้ยมนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะติดเป็น มุ้งจีบมาให้นะคะเป็น มุ้งจีบที่มันทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพด้านนอกได้ชัดเจนนะคะกว่ามุ้งปกติค่ะมุ้งจีบก็จะดูโมเดิร์นนิดนึงนะคะเหมือนแบบของญี่ปุ่นนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะบริเวณโซนตรงนี้เราก็สามารถเดินออกไปนะคะยังสระว่ายน้ำได้ค่ะ และก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะที่มันอยู่ตรงทางเดินเมื่อกี้นะคะแล้วก็ไอห้องอีก2ห้องนั้นนะคะจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะห้องนอนตรงนั้นก็สามารถเดินออกมาชมสระว่ายน้ำได้เหมือนกัน สระว่ายน้ำตรงนี้นะคะก็มีขนาดกว้างนะคะ12 คูณ 5 เมตรนะคะ กระเบื้องของสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะก็เป็นกระเบื้องโมเสกที่เขาสั่งทำพิเศษนะคะซึ่งบ้านที่ใช้กระเบื้องแบบนี้นะคะไม่ใช่บ้านสิต้องเป็นสระว่ายน้ำที่ใช้กระเบื้องแบบนี้นะคะมีเพียง2หลังในโลกนี้เท่านั้นนะคะหลังหนึ่งนะคะก็เป็นของถ้าจำไม่ผิดนะคะจะเป็นผู้กำกับหนังนะคะที่เขาซื้อไปสั่งนำเข้านะคะจากประเทศไทยเนี่ยไปที่อเมริกานะคะส่วนอีกหลังนึงก็คือที่นี่ค่ะจะทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ากระเบื้องโมเสกเนี่ยเวลามันสะท้อนกับแสงแดดนะคะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งช่วงเย็นนะคะก็จะเป็นอีกสีหนึ่งถ้าแบบว่า ไม่ต้องแดดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความที่แบบว่าสีเขียวแบบเป็นมรกตนะคะสวยมาก ห้องตรงนู้นนะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมกัน เหมือนจะมีห้องเป็นซาวน่าด้วยนะคะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนเอาไว้สำหรับอาบน้ำเนาะก่อนแล้วก็หลังขึ้นจากสระนะคะ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเตาซาวน่านะคะเป็นห้องอบนะคะคือแบบดีมากๆเลย แล้วก็ตรงโซนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำห้องอาบน้ำ เนี่ยค่ะ โซนสระนะคะตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับทำเป็นอ่างจากุชินะคะที่สามารถใช้แบบว่านวดผ่อนคลายอย่างนี้นะคะมาสาดตัวได้นะคะตรงนี้ นอกจากสระว่ายน้ำที่เขาให้มาแล้วนะคะเขายังให้สระบัวมาอีกด้วยค่ะ คือประตูตรงนี้ค่ะบริเวณ ประตูที่เชื่อมมากับโซน outdoor นะคะเขาได้ทำเป็นประตูบานเฟียมหมดเลยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย มันก็จะแบบพับพับพับอย่างเงี้ยค่ะ โซนรับแขกนะคะก็จะมีอยู่2โซนด้วยกันนะคะก็เขาให้โซฟานะคะเนี่ยค่ะเป็นแบบโซฟา2ชิ้นนะคะสีเขียวค่ะโซนฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้ดูหรูมากดู luxury นิดนึงก็จะเป็นโซฟากำมะหยี่อย่างดีเลยนะคะสีเขียวเข้มนะคะขึ้นมานะคะแล้วก็มีโต๊ะกลางที่เป็นโต๊ะไม้สักนะคะวางอยู่ตรงนี้ค่ะอีกหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะพื้นบ้านนะคะจะเป็นถ้าคนเหนือเขาเรียกว่าไม้แป้นเนาะเป็นไม้ที่แบบว่ามีขนาดหน้าเนี่ยกว้างมากนะคะแล้วก็หายากมากๆด้วยนะคะก็เนี่ยค่ะ ลองดูนะคะขนาดเนี่ยคือใหญ่กว่าฝ่าเท้าชี้อีกนะคะเนี่ยหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมโซนห้องนอนอีก2ห้องที่อยู่ชั้นล่างนี้นะคะ นะคะท่านผู้ชมเขาก็ตกแต่งเป็นแบบว่าพวกเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ อย่าง partition ตรงนี้นะคะเขาก็ใช้เป็นไม้เหมือนกันเนี่ย partition ที่กั้นระหว่างโซนรับประทานอาหารแล้วก็โซนนั่งเล่นนะคะแล้วก็พอดีว่าตรงนี้มันตรงกับประตูเนาะเขาไม่อยากให้ประตูเนี่ยมันตรงกันประตูหน้าบ้านกับประตูหลังบ้านเนี่ยมันตรงกันเขาก็เลยทำ partition ตรงนี้ปิดไว้เป็นการไม้แกะนะคะเป็นไม้แกะสลักตรงนี้นะคะเนี่ยก็เข้ากันกับตัวบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมโซนห้องนอนนะคะชั้นล่างนะคะมีอยู่ด้วยกัน3ห้องนอนนะคะแล้วก็ชั้นบนก็จะมี2นอนนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นโถงทางเดินที่พาไปยังอีก2ห้องนอนนะคะตรงนี้ก็จะมีความส่วนตัวนิดนึงนะคะแล้วก็อย่างผนังตรงนี้นะคะก็เนี่ยค่ะเขาทำมาเป็นพิเศษเลยทั้งผืนนะคะเนี่ย สวยมาก และนี่ก็คือห้องนอนนะคะห้องนอนห้องที่2ละที่เราพามานะคะเขาใส่เป็นเตียง 3.5 ฟุต2เตียงนะคะแล้วก็มีโซฟานะคะวางอยู่ตรงนี้โซฟาเข้ากันกับไอชุดรับแขกเมื่อกี้เลยนะคะเป็นกำมะหยี่สีเขียวนะคะสวยมากห้องนี้นะคะสามารถเปิดประตูออกไปนะคะยังสวนหน้าบ้านได้คือเป็นประตูแบบกระจกนะคะบานใหญ่เต็มบานเลยนะคะมองเห็นด้านหน้าบ้านนะคะโซนลงจอดรถแล้วก็สนามค่ะ แล้วก็เขาก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะห้องน้ำในตัวตรงนี้ก็ ใหญ่มากเลย เขาจะมี walk-in closet ให้ด้วยนะคะสำหรับห้องนี้ก็ จะประดับตกแต่งนะคะด้วย built-in ตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ติดตั้งเป็นแบบเนี่ยค่ะประดับกระจกนะคะแล้วก็ ไม้นะคะ เนี่ย ลองให้ท่านผู้ชมดู ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เซฟนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตู้เซฟ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่อุปกรณ์อะไรต่างๆพวกชุดชั้นในอะไรอย่างนี้นะคะ ด้านในก็มีซ่อนไฟ LED ให้ด้วย และห้องน้ำตรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ ก็มีการปูกระเบื้องนะคะทั้งผืนเลยนะคะแล้วก็มีการซ่อนไฟ ทำฝ้านะคะเป็นฝ้าหลุมแบบนี้นะคะแล้วก็ซ่อนไฟอยู่ด้านบนด้วย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งกันนะคะ ห้องนอนอีกห้องหนึ่งนี่ก็คือพื้นที่นี่คือใหญ่มากเลย ตรงนี้ โซนนี้นะคะก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นบันไดนะคะที่จะเชื่อมขึ้นไปยังชั้น2ค่ะก็ จะมีห้องใต้บันไดอีกห้องหนึ่งด้วยตรงนี้จะเป็นห้องเป็นเขาเอาไว้เก็บของอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะคือกว้างกว้างอยู่นะคะเนี่ย แล้วก็ตู้ไฟอะไรจะอยู่ในนี้หมดเลยค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนนะคะห้องนอนที่3ละนะคะอยู่ริมสุดเลยของตัวบ้านนะคะห้องนอนตรงนี้นะคะก็จะมองไปเห็นยังสวนข้างบ้านนะคะนี่ค่ะเขาทำมาเป็นแบบ โปร่งมากๆเลยเป็นกระจกบานใหญ่เลยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกเนาะก็คือเขาติดมุ้งลวดให้ทั้งหลังแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ขนาดประตูนะคะก็ติดให้นี่ค่ะ แล้วก็เตียงนะคะใส่เป็นเตียง6ฟุตมาให้นะคะเป็นเตียงไม้ค่ะแบบนี้เลย ส่วนห้องน้ำนะคะจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะก็จะมี walk-in closet นะคะที่ดีไซน์คล้ายๆกันกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะแล้วก็ห้องน้ำ ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีขนาด จริงๆขนาดก็ใกล้กันกับห้องเมื่อกี้เลยนะคะสุขภัณฑ์ก็เหมือนกันเลย American Standard นะคะแล้วก็มีตู้อาบน้ำให้นะคะแต่ตรงนี้ท็อปไอเคาน์เตอร์ล้างหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นหินอ่อนสีขาวนะคะเมื่อกี้จะเป็นสีเทาเนาะ ค่ะ และห้องนี้นะคะท่านผู้ชมคะก็คือสามารถเชื่อมไปกันกับโซนสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ซึ่ง เขาก็ทำเป็นแบบโซน relax เนาะคืออยากสมมติอยากจะนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งทำงานอยู่ในห้องแล้วก็มองไปยังสระว่ายน้ำหรือแบบนอนเล่นอะไรเงี้ยเขาก็เอาเตียงมาวางไว้ตรงนี้ค่ะอีก2ตัวนะคะเป็นเตียงไม้อย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมองไปยังสระว่ายน้ำแล้วก็สระบัวได้ตรงนี้นะคะคือห้องนี้มันจะโปร่งนิดนึงเขาทำประตูไว้รอบห้องเลยนะคะนี่โซนนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะขึ้นไปดูชั้น2กันว่าชั้น2นะคะจะห้องนอนเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเขาจะมีเพียง2ห้องเท่านั้นแต่เราคิดดูนะคะว่า2ห้องนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนโอเคไปชมกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะบันไดที่นี่นะคะกว้างมากลักษณะแบบว่าลูกนอนนะคะกว้างมากแล้วก็ความกว้างของไม้นะคะไม้แป้นเนี่ยเนาะก็คือใหญ่กว่าฝ่าเท้าของเราซึ่งลักษณะของฮวงจุ้ยที่ดีนะคะก็คือบันไดเนี่ยถ้าเกิดว่าไม้ท็อปของเขาเนี่ยเหลือนะคะมัน คำว่าเหลือเนี่ยหมายถึงว่าใหญ่กว่าฝ่าเท้าของเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะแปลว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็จะมีเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นฮวงจุ้ยอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการดูบ้านเลือกซื้อบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันนะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือของชีค่ะ ด้านหน้าห้องนอนนะคะ ประดับด้วยกระจกด้วยนะคะเวลาเราออกจากห้องนอนมาอยากจะเช็คตัวเองมาเช็คตรงนี้ได้ เข้ามาในห้องนอนตรงนี้นะคะมีระเบียงด้วย ดูระเบียงก่อนไหม นี่ค่ะ ออกไปดูตรงโซนระเบียงกันก่อนดีกว่าโซนระเบียงตรงนี้นะคะก็จะเป็นเขาทำไว้ยื่นออกมาเพื่อที่จะเอาไว้แบบนั่งรีแลกซ์ไว้หน้าห้องนอนเลยนะคะก็จะได้ยินเสียงแบบว่า เสียงน้ำจากุชี่ของเราอ่ะ หรือเราจะปิดก็ได้นะแล้วก็แบบได้ชมวิวนะคะตรงบริเวณนั้นเป็นทุ่งนานะคะช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวเนาะเขาก็เก็บเกี่ยวอะไรกันหมดแล้วนะคะแต่ท่านผู้ชมลองนึกภาพในตอนฤดูฝนนะคะตรงนั้นน่ะน่าจะแบบสวยเลยนะคะทุ่งนาเนาะแล้วก็มองเห็นไปยังโซนมีตรงโซนนู้นนะคะมีโซนรับแขกอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปทีหลังนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปชมห้องนอนกันก่อน ภายในตัวห้องนอนนะคะกว้างมากๆเลยก็เขาใส่มาให้เป็นเตียง 3.5 ฟุตนะคะ2หลังด้วยกันนะคะแต่หรือใครนะคะอยากจะใส่เป็นเตียง 6 ฟุตไปเลยนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะนี่ค่ะ แล้วก็มีโซฟานอนนะคะเป็นโซฟาเบดตรงนี้ได้อีกหนึ่งหลัง นะคะและเขาก็ให้โซฟาสำหรับ2ที่นั่งอีก1หลังนะคะตรงนี้ฝั่งตรงนี้นะคะ แล้วก็โซนฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นกระจกแบบบานใหญ่มากนี่ค่ะอันนี้ขนาดบานฟิกใส่บานใหญ่มากและตรงนี้ก็มองออกไปนะคะจะเห็นได้ชัดเลยว่าพื้นที่หน้าบ้านของเขาเหลือเยอะมาก เนี่ยค่ะ จากจุดนี้นะคะเราก็จะมองเห็นรอบๆโครงการเลยนะคะ ว่าโครงการวิลล่า888เนี่ยเขามีที่ดินนะคะจริงๆมีอยู่หลายแปลงเขาก็แบ่งที่ดินขายด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ยติดต่อเรามาได้เนาะแล้วก็ ตรงเนี้ยก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ทางเข้าโครงการอีกหน่อยจะมียามนะคะ ก็24 ชั่วโมงนะคะ ก็ที่นี่นะคะจะเป็นบ้านเขาเรียกว่าบ้านนอกจัดสรรเนาะจะไม่เข้าจัดสรรนะคะ จะไม่มีนิติบุคคล แล้วก็จริงๆแล้วมันจะไม่มีค่าส่วนกลางอะเนาะแต่ว่า ชี้เชื่อว่า คนที่อาศัยอยู่ในบ้านโครงการนี้นะคะ ก็จะเป็นคนระดับคนมีตังค์เนาะเขาก็อาจจะเป็นกังวลในเรื่องของทรัพย์สินส่วนตัวนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าไม่มียามไม่มีรปภอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงเนาะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังเนี่ยแพงนะคะเขาก็เลยจะทำการจัดตั้งรปภเนาะให้แบบรักษาความปลอดภัยให้นะคะ ก็คือแต่ละบ้านเนี่ยก็จะต้องมาช่วยกันจ่ายนะคะ ในค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะคะ แต่ค่าส่วนกลางอะไรอย่างอื่นก็จะไม่มีละนะคะ นอกจากค่าขยะเนี่ยค่ะ ลมโฟลว์ดีมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมชีชอบมาก เดี๋ยวปิดมุ้งลวดให้หน่อยมุ้งลวดที่เราอยากจะให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ เป็นมุ้งลวดที่สั่งทำพิเศษอย่างหนามากๆเลยนะคะ เนี่ย คือมันจะขาดได้ก็ต่อเมื่อคุณเอามีดเนี่ยมากรีดหลายๆรอบนะคะ ครั้งเดียวก็จะยังไม่ขาดนะคะ เป็นมุ้งลวดอย่างหนาเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ห้องน้ำของเขานะคะ จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ปิดประตู ประตู ทางเข้าไปห้อง walk-in closet ก็จะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ แบบนี้ ประดับด้วยกระจกนะคะ แบบนี้นะคะ ดีไซน์คล้ายๆกันนะคะ กับห้องอื่นๆเลยค่ะ ก็คือเป็นไม้โทนสีออกเข้มๆนะคะ แล้วก็มีซ่อนไฟ LED ไว้ด้านในนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ สามารถเก็บของเก็บอะไรได้ เป็นตู้กระจกนะคะ ใส่ของได้เยอะจุใจจริงๆ แล้วก็ตรงอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องสำอางนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตกแต่งเป็นแบบนี้เลย และในห้องน้ำห้องนี้นะคะ ใหญ่มาก ก็จะมีเนี่ยค่ะ อ่างล้างหน้านะคะ เป็น His and Her นะคะ ก็คือมี2อ่างด้วยกันนะคะ แล้วก็มีโซนอาบน้ำให้2จุดก็คือเป็นแบบอ่างในตู้กระจกนะคะ กันไม่ให้น้ำกระเด็นออกมาแบบนี้ก็ได้ หรืออยากจะนอนแช่อ่างนะคะ อ่างอาบน้ำตรงนี้ก็ดีไซน์สวยมากเขาเลือกดีไซน์นี้มาเลยนะคะ และสุขภัณฑ์ตรงนี้ก็จะแตกต่างจากชั้นล่างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น American Standard เหมือนกันนะคะ แต่จะเป็นลักษณะที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ฝาก็เป็นแบบ soft close เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนห้องถัดไปกันค่ะ ก่อนจะไปชมห้องนอนห้องถัดไปนะคะ มันจะมีโซนเมื่อกี้เนาะที่เราติดไว้นะคะ ก็คือเป็นโซนรับแขกที่อยู่ชั้น2ค่ะ โซนตรงนี้นะคะ จริงๆมันเป็นแบบพื้นที่อเนกประสงค์ของบ้านนะคะ เขาทำไว้ให้เป็นแบบเหมือนเรือนรับรองนะคะ ที่อยู่ชั้น2ซึ่งวิวมันดีมากๆเลยนะคะ แล้วมันรู้สึกว่า อากาศมันดีนะคะอาจจะเป็นแบบช่วงนี้คือมันเป็นแบบฤดูหนาวเนาะคือชีมองว่าถ้าเป็นแบบคนต่างชาติหรือ คนทางชาติตะวันตกอะไรเงี้ยเขาน่าจะชอบมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนรับแขกที่เขาใส่เก้าอี้นะคะ มาเยอะมากๆเลยนะคะ สามารถแบบใช้นั่งคุยกันหรือว่าปาร์ตี้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทางที่จะขึ้นมาตรงชั้นนี้เนาะถ้าเกิดว่าในอนาคตนะคะ ไม่อยากจะให้แขกเนี่ยเดินผ่านเข้ามาในตัวบ้าน อยากจะให้แขกเนี่ยเดินจากสระว่ายน้ำ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยเขาทำจุดที่ว่าจะต่อเติมบันไดนะคะ ไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งก็อยู่บริเวณตรงนี้นะคะ แล้วก็จริงๆอีกจุดหนึ่งที่สามารถต่อเติมบันไดขึ้นมาได้ก็จะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะ ก็คือทำไป2จุดนั่นเองนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็คือแบบเปิดโล่งอย่างนี้เลยนะคะ ในอนาคตถ้าใครอยากจะทำเป็นแบบว่าม่านหรือว่าเอาทำกันศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะว่า มันเป็นแบบพื้นที่โล่งเนาะ เดี๋ยวเราพามาชมบริเวณ วิวตรงนี้ละกัน พื้นชั้นนี้นะคะ ก็จริงๆโซนที่อยู่เป็น indoor เนาะที่อยู่ใต้หลังคาก็จะเป็นปูกระเบื้องนะคะ ส่วนบริเวณด้านนอกก็จะเป็นทรายล้างค่ะ ทรายล้างขัดใหญ่นะคะตรงนี้ และวิวตรงนี้ค่ะ มันสามารถมองออกไปเห็นบ้าน เรียกคฤหาสน์ดีกว่าคฤหาสน์ข้างๆของเรานี่เองนะคะ ก็คือเพื่อนบ้านเรานะคะ ตรงบ้านหลังนู้นเนาะบ้านหลังนู้นเราก็จะไปรีวิวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอันเนี้ยจะให้รอชมในคลิปต่อไปนะคะ เรียกว่าคฤหาสน์เลยก็ว่าได้นะคะ หลังใหญ่มากๆ ตรงนี้ก็จะมีเตียงนะคะ เตียงนอนให้อีก2ตัวนะคะ คือรู้สึกชิลมากๆเลยค่ะ แบบว่าเวลาเดินช้าลง แม้แต่อยู่ในบ้านตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องนอนห้องสุดท้ายกันนะคะ ก็คือเข้าจากประตูตรงนี้เลยละกัน เนี่ยค่ะ และพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนนะคะ ห้องสุดท้ายละ ก็พื้นที่กว้างขวางเลยใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ตรงนี้ก็จะมีโซฟานะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ ฟ้าอ่อนนะ อยู่2ตัวนะคะ ให้2ชุดด้วยกัน แล้วก็ส่วนเตียงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเตียง6ฟุตนะคะ ใส่ไว้ให้ ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเอามาประดับนะคะ ปลายเตียง คือในบ้านหลังนี้สมมุติถ้าผู้ชมอ่ะอยากจะแต่งหรือว่าอยากจะ move เฟอร์นิเจอร์หรืออะไรนะคะ ก็จริงๆสามารถทำได้เลือกสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ เขาก็เลยใส่เป็นเฟอร์ลอยอย่างเงี้ยมาให้นะคะ ก็สามารถเคลื่อนย้ายออกได้นะคะ และตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ นี่ ก็ จะมี layout เนี่ยแตกต่างจากห้องอื่นนิดนึงนะคะ ก็คือ walk-in closet อาจจะอยู่คนละจุดกับห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำห้องนี้กันค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้นะคะ layout จะคล้ายๆกันเลยค่ะกับห้องเมื่อกี้ก็คือจะใส่อ่างอาบน้ำนะคะ ตรงนี้แล้วก็มี ตู้กระจกนะคะสำหรับอาบน้ำ แล้วก็อ่างล้างหน้าก็จะให้มาสองอ่างเลยนะคะ กับกระจกบานใหญ่สองบานนี่ค่ะ คือห้องน้ำมันโล่งมันหายใจสะดวกมากๆเลยนะคะ สบายมาก ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะได้บ้านนะคะ ราคาหลักประมาณนี้นะคะ 53 ล้านบาทนะคะ มีสระว่ายน้ำในตัวนะคะสระใหญ่มาก แล้วก็มีบึ้งบัวอยู่ในบริเวณบ้านนะคะ พื้นที่ที่ดินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ไร่เนี่ย แล้วก็ไม่อยากจะปลูกเองนะคะ ก็บ้านหลังนี้ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมให้คุณเข้ามาอยู่นะคะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาชมบ้านนะคะ อยากจะให้ลองมาชมจริงๆนะคะ ที่นี่ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ Best Living เชียงใหม่ค่ะ ขึ้นคอนแทคไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ และคลิปหน้าเราจะพาไปชมรีวิวนะคะ บ้านหลังถัดไปกันค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนของคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้ชีขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ